สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนานครับ ก็สำหรับคลิปนี้ จะพามาดูมัดไฟครับ หรือเขาเรียกกันว่า ภาษาสากลเขาเรียกฟิลคอยล์นะครับ มันมีหน้าที่อย่างไรนะครับ มันจะเป็นตัว กำเนิดไฟนะครับใน เครื่องยนต์นะครับ ถ้าไม่มีไอตัวเนี้ย เครื่องยนต์จะทำงานไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูว่า ไอ ในมัดไฟเนี่ย มันจะมีสายไฟอะไรบ้างครับ แต่ละสายจะทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็สำหรับ อันนี้ก็เป็นของ Yamaha นะครับ มันก็ จะทำมาคล้ายกันครับ Honda Yamaha Suzuki มันก็จะมี ซึ่ง มันจะมีนี่ครับ เอาจากมัดไฟก่อนแล้วกัน จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ของไอ้เจ้า Yamaha เนี่ยจะมี 3 สีนะครับ นี่ครับ จะมีสี เหลืองแดงนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ สีดำถ้าเป็น Yamaha เนี่ยสีดำคือสายกาวนะครับ แต่ถ้าเป็น Honda สายสี เขียวนะครับ แล้วก็สีขาวนี่คือไฟ ที่จะวิ่งเข้าไปในแผ่นชาร์จ แล้วก็เป็นสายไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จเข้าแบตพวกนี้ครับ ไฟชาร์จ ไอสายเหลือง เหลืองแดงตัวเนี้ย ก็จะเป็น ไฟแสงสว่างนะครับ ใช้ใน ไฟหน้าไฟท้ายพวกเนี้ยครับ มันจะแยกกันนะครับ เพราะว่ามันจะ ทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ไอตัวนี้เป็น ให้แสงสว่างไฟหน้านะครับ ไอเจ้าตัวนี้เป็นไฟชาร์จนะครับ ชาร์จพวกแบตพวกอะไรนะครับ ในตัวนะครับ วิ่งเข้าไปหาแผ่นชาร์จ แล้วก็วิ่งเข้าไปออกจากแผ่นชาร์จก็ไปเข้าแบตนะครับ ส่วนไอ้สีดำนี่เป็นสายกาวนะครับ แล้วก็ มาดู pulser ครับนี่คือ pulser คือเป็น มีหน้าที่เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ เมื่อมันวิ่งมาขดลวด ไอ้จานไฟ เดี๋ยวผมจะไปหาจานไฟให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมไปได้จานไฟมานะครับ จะอธิบาย มันจะอยู่ในนี้แหละครับ มันจะปั่น มันจะหมุน หมุน กระแสไฟก็จะออกมานะครับ ใช้แม่เหล็กปั่นไฟมัดขดลวดนะครับ แล้วก็ มันจะ อยู่อย่างเงี้ยครับ เวลา ไอ้ pulser ตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ส่งสัญญาณเข้าหากล่องนะครับ ในการจุดระเบิดนะครับ เมื่อมันวิ่งผ่านเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อไอ้ ล้อแม่เหล็กมันวิ่งผ่าน ไอ้ติ่งตรงเนี้ยจะมาตัดกับ นี่ครับ pulser ติ่งเหล็กตรงนี้ครับ ปุ๊บมันก็จะส่งสัญญาณครับ ส่งสัญญาณไปหากล่องครับ กล่องก็จะทำการ ทำงานของน้ำ พอวิ่งเข้าไปหากล่องกล่องก็จะทำงานนะครับ ในการจุดระเบิดนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ยากนะครับ วิธีไอ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับกับระบบ ไฟในรถนะครับ ระบบกำเนิดไฟนะครับ ไอ้พวก มัดไฟอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือ การทำงานมันแต่ละเส้นเนี่ยก็ ไม่ยากครับ มีอยู่ไม่กี่เส้นหรอกครับ 3 4 5เส้นเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกรุ่นเก่าๆอ่ะอาจจะมีคอยสตาร์ทด้วยนะครับ ไอ้ในมัดไฟจะมีปุ่มคอยสตาร์ท พวกเวฟพวกดีมพวกเนี้ยครับเก่าๆหรือเป็นพวก ยามาฮ่าเก่านะครับ ก็จะมีคอยสตาร์ทครับ ยามาฮ่าเฟสพวกเนี้ยคอยสตาร์ท จะเป็นสายสีดำแดงครับวิ่ง ออกจากสายมาเหมือนกันนะครับ ก็คร่าวๆครับสำหรับระบบไฟ ตัวกำเนิดไฟก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับมาดูว่าผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอใหม่นะครับ สวัสดีครับ